วันนี้ผมมาที่ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหลังของผมน่าจะเป็นภาพความเสียหายที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นจากไฟป่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นี่คือ พื้นที่ที่เกิดขึ้นไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ ด้านโน้นนะครับคือฝั่งสปป.ลาวครับคุณผู้ชม ไฟลามมาจากฝั่งประเทศลาว แล้วก็จะลามข้ามพรมแดนขึ้นมาบริเวณนี้ แล้วก็ด้านโน้นนะครับคือยอดภูชี้ฟ้า คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังถือว่ายังโชคดีนะครับ พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของอุทยานนะครับ ของภูชี้ฟ้าเนี่ยยังไม่ได้ถูกไฟไหม้ ซึ่งป่าตรงนี้จะเป็นป่าที่ค่อนข้างจะสำคัญ ตอนนี้ยังไม่ถูกไหม้นะครับ อันนี้เป็นแนวซึ่งเป็นแนวปกติของเจ้าหน้าที่อุทยานจะทำป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้คือป้ายภูชี้ฟ้านะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,628 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ การพรมแดน แนวพรมแดนธรรมชาตินะครับ ระหว่างไทย แล้วก็สปป.ลาว นี่เป็นหลักแดนนะครับ ตรงนี้ฝั่งไทยนะครับ หมอกเยอะเหมือนกันควัน แล้วก็ นี่ครับ ฝั่งสปป.ลาว ก็มี หมอกควันเยอะ ไม่ต่างกันครับคุณผู้ชมภูชี้ฟ้าน่าจะเป็นจุดที่ บอกได้อย่างชัดเจนว่า ปัญหาไฟป่าแล้วก็ฝุ่นควันข้ามแดนเป็นปัญหาระหว่างประเทศครับ